ทำน้องสาวเราท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
ให้ตอบอีกที
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไง
ยอมรับมา จะเสียงดังทำไม
ปลุกลูกบ้าน ไม่ได้ท
เฮ้ย
ไม่ถามเลย
ำผมยืนยันตัวตนอีกรอบ แวะบ้านกูแป๊บนึง
องค์หญิงก็คงไม่สิ้นคิดแล้วมึงทำผัวหรอก
เขาอาจจะเข้าผิดบ้านก็ได้มึงรู้จักโพไซดอนมั้ยล่ะ
เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยไป
ไอ้ละอาบอบนวดนะ
เออ
เคยไปปะ
ไม่เคย
เอาดีๆคิดดีๆจะแทงแม่ง
มึงจะแทงใคร
ผมมีมีดไหมเนี่ยถ้าตัวเท่ากันหน่อยนะกูยิงแม่ง
มึงจะยิงใคร
มีปืนไหมแล้ว บอลคนเดียว
บนคนเดียวมึงพูดใส่ไมค์อ่ะ
แม่กูไม่
เฮ้ย
กูก็ได้ยินอยู่เนี่ย
ทำไมไม่พูดความจริงบ้างฮะ
พูดความจริงไปเราก็รับไม่ได้
อะไรวะ
โกหกล่ำไป
ขอดิฉัน มึงเรียกไหม
พระองค์ท่านเขาเรียก
ขอดิฉันกระหม่อม แล้วมึงจะแอบเพื่ออะไรนะ
มึงหันมาตกใจกู
ขอบคุณพี่แอนนะคะขอบคุณ
ทำไมบ้างลิเกตกใจไม่ได้
ได้
ขอเดชะยามวิกาลเช่นนี้เรียกทุกคนเพียบพร้อมเข้าเฝ้า มีอะไรสำคัญหรือว่ามีข้าศึกมาพระเจ้าค่ะ
มีเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องสำคัญด้วย
ใหญ่
เพราะว่าตอนนี้น้องสาวกูฟ้ารุ่ง ตั้งท้อง
มึงยืนทำไมล่ะ นั่งลง
แต่ตอนนี้น้องกูยังไม่ยอมรับ และไม่ยอมบอกว่าใครเป็นคนที่ทำ กูจะให้โอกาส เหล่าทหารของกู ยอมรับอย่างลูกผู้ชาย ว่าเป็นคนที่ทำน้องสาวกูท้อง จากโทษหนัก อาจจะได้กลายเป็นเบา จากประหารชีวิต กูอาจจะเหลือแค่จำคุก ไอ้ยอดรัก ทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
จักริน
ก็ที่จะนิดเดียว
เฮ้ย
อะไร
ไอ้นิดเดียวก็ไม่ได้แตะพระเจ้าค่ะ ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะ
แล้วไป สายัน
มาครับ
เฮ้ย
ไม่ได้เช็คชื่อ
ลูกครูปรีชาเรียก
นี่ครูปรีชาเก่ามากเลย
ทำน้องสาวเราท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
แน่ใจ
แน่ใจ
ให้ตอบอีกที
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไง
ยอมรับมา จะเสียงดังทำไม
ปลุกลูกบ้าน
ก็ตื่นหมด
ให้เขานอนกันเถอะ
ไม่ได้ทำ
เฮ้ย
ไม่ถามเลย
ยืนยันตัวตนอีกรอบ
ธาราได้ทำหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่ได้ทำ เสรี
พะยะค่ะ
ไม่มีใครยอมรับเลยว่ะ
เดี๋ยวผมฉันจัดการเองทุกคนจัดแถวหน้ากระดานเลขหนึ่งปฏิบัติไปผู้ชายทุกคนเลยเร็ว
อะไรวะ
กูจะหายแล้วใครทำผู้หญิงท้อง ยืนเลี้ยงแถว ให้ไว ทำไมไปยืนหัวแถว
เรียงตามลำดับความหล่อ
แล้วใครเขาบอกมึงหล่อ
แก้วเมียกูไง
ไปเขาที่
สงสัยลูกนอนโซฟาอีกแล้วมั้ง
ยืนนี่สิ
ไหนอะ
ยืนผิดที่เดี๋ยวก็เล่นผิดล็อก
ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ
มั่นใจนะ แล้วมึงอะ
ไม่ได้ทำครับ
ไม่ได้ทำนะ
เฮ้ย ไม่ถามมัน
ถามมันอ่ะ
แวะบ้านกูแป๊บนึง
องค์หญิงก็คงไม่สิ้นคิดแล้วมึงทำผัวหรอก
เขาอาจจะเข้าผิดบ้านก็ได้
ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่เคยพี่ รู้
รู้เหรอ รู้ว่าใครทำ
ล่าสุดเลยเมื่อวานนี้
จริงปะเนี่ย
ไปเล่นมหกรรมลิเกเข้ากรุงเทพ
เออ
ขับผ่านรัชดาเราก็เห็นเอ๊ะรถใครจอดอยู่ เดี๋ยวกูไปขวางอ่ะ
แสดงว่าเห็นกับตาเลย
มึงรู้จักโพไซดอนมั้ยล่ะ
เคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยไป
ให้พูดอีกรอบ
ก็เคยได้ยินแต่ชื่อ
ไอ้ละอาบอบนวดนะ
เออ
เคยไปปะ
ไม่เคย
เอาดีๆคิดดีๆ
ไม่เคย
นั่นไงกูเห็นรถมันจอดอยู่ข้างหน้าร้านเลยกูก็ขับรถไปจอดเทียบเลยเปิดกระจกมาเห็นชัดเลย
ไอ้บิ๊กเที่ยวโพไซดอน
พ่อมึง
เขาไม่ได้ไปเที่ยว
ไป
เขาไม่ได้ไปเขานับถือเทพโพไซดอนไปไหว้
พ่อเป็นลูกทะเลเหรอ
ทำหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ทำ
มึงแน่ใจนะ
จ้า
อ่ะแล้วมึงอ่ะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมล่ะไอ้หน้าแหก
เฮ้ย มึงก็ต้องมายืน
ก็มึงไล่ผู้ชายมายืนเนี่ย
ไม่ถามเขาสิ
เราจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง ยอมรับแบบลูกผู้ชาย ใคร ที่เป็นคนทำน้องสาวกูท้อง ให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
สายันลูกพ่อ
มึงถอยอ่ะ
มั่นใจมากเลยเหรอมึงนี่ มึงทำน้องสาวกูท้องเหรอ
หาไม่ได้
มึงไม่ได้ทำแล้วมึงก้าวมาทำไม
ผีป่ะ
ผีที่ไหนมาดูลิเก
เนี่ยผีตึกเนี่ย
เฮ้ย มึงก็จะให้มีให้ได้เลยไม่มี เสรี
ไอ้ยังค่ะ
มันไม่ยอมรับกันเลยว่ะ ทำไงดี
พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงวะ
ดูแล้วพวกมันไม่ยอมรับแน่ทำฉลากขึ้นมา5 ใบเขียนคำว่าผัวแล้วให้พวกมันจับใครจับได้คำว่าผัวไอ้คนนั่นแหละทำผู้หญิงท้องไปยัง
เห็นด้วยเรื่องนี้
อันนั้นก็คงไม่ได้ทำจับได้
ไม่ได้ทำก็ถือว่าซวยไป
จะมาซวยได้ไงก็ผมไม่ได้ทำ
ก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ไม่เกี่ยวเลย
พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง
เกงในเมืองก็ไม่เกี่ยว
มึงจะเถียงทำไมเนี่ย
ไม่ได้เถียงต่างคนต่างพูด
ไม่ต้องพูด
มีปากต้องพูดมีตูดต้องตดถ้าไม่มีปากไม่มีตูดก็จะไม่พูดจะไม่ตด
เฮ้ย
มีอีกเปล่า
พอแล้วพอแล้ว
แล้วเสียงสัตว์
อธิษฐาน
อธิษฐาน
อธิษฐานต่อเทวะ
อธิษฐานต่อนราวดี
เจ้า
ใครเป็นผัว น้องพี่
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรงอะไร ครับ
ลำทำไมเนี่ย
สาธุสาธุ ให้จงกายร่างเป็นไม้
เฮ้ย มึงดีดอะไรขนาดนี้เนี่ย
นี่แหละ น่าจะเป็นมึงที่ตายที่นี่
เออ
ย่ามันลื่น
หญ้าเขาดี เขาปลูกสนามหญ้าดีไหมล่ะ นิ่มไหมไม่เจ็บเลยใช่ไหม
ฮะ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
เออ
แสดง
แล้วมึงดีดทำไม
ว่าอยากเป็นเจ้าของสนามหญ้า
ทำไมอ่ะ
เอ้า มันจะตายตรงนี้ไง
โอ้ใครตายเป็นเจ้าที่เลย
จับ
อะไรนะ
จับ
ครับ
เฮ้ย
เอา
นี่
นี่ไหนล่ะ
เนี่ย
โอเค พ่อมึงเลยเมื่อกี้
ทำไม
อะไร
อ๋อ
ตะกี้ดังเคาะ
ขอ หูมึง
คนเห็นนะ
ใครเปิดก่อนตาย
เฮ้ย
เกือบเห็นว่าใครเปียแชร์ได้
พรุ่งนี้3 โมงเช้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงเปิดพร้อมกัน
ยังไง
ใครเจอคำว่าผัวกูจะตัดหัวมัน
อะไร
ไม่ทันแน่
แล้วกูไม่ได้ทำกูต้องมาจับทำไมวะ
มึงก็ต้องจับอะไม่มีใครยอมรับ
อะไรผมคุยผมคนเดียว
ก็กูได้ยินน่ะ มึงก็อย่าพูดใส่ไมค์สิวะ
จะแทงแม่ง
มึงจะแทงใคร
ผมมีมีดไหมเนี่ย ผมยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย
ไม่มีก็ไม่ต้องพูด
แม่งถ้าตัวเท่ากันหน่อยนะกูยิงแม่ง
มึงจะยิงใคร
มีปืนไหมแล้ว
ก็มาพูดอยู่เนี่ย
บอลคนเดียว
บนคนเดียวมาพูดใส่ไมค์อ่ะ
แม่กูไม่
เฮ้ย
กูก็ได้ยินอยู่เนี่ย
เอาเชิญเสด็จ
ฝากไว้ก่อนนะมึงนะ
สักกริน ทำไมไม่บอกความจริงกับเจ้าพี่ในสัญญากับหญิงไงฮะว่าถึงเวลาแล้วจะบอกให้เจ้าพี่รู้
เฮ้ยโถ่ไอ้เวรเลย
ไม่ต้องไปทักมันอยู่อย่างนั้นแหละ
มึงโง่เขาบอกยังบอกไม่ได้พี่เจ้าค่ะ
ใจร้ายใจดำนะ
อี
ถ้าบอกว่ารักหญิงทำไมไม่บอกความจริงทำไมไม่พูดความจริงบ้างฮะ
เดี๋ยวบอกแน่บอก
พูดความจริงไปเราก็รับไม่ได้ เขา
อะไรวะ
โกหกล่ำไป
แล้วถ้าหากว่าคนนั้นมันจับได้คำว่าผัวลูกออกมาหน้าจะเป็นยังไงฮะ
นะ แกไม่รู้ละสิว่าฉันนี่แหละพ่อเบลลี่ เป็นไงหน้าขาวมันฉันเป๊ะเลยลูก
จำไว้เลยนะ
ใช่
กูไม่ได้
โถ่เอ้ย
กูต้องมาจับ
อะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย แยกๆไป หมุนนักหนาวะ
สักกลิน
อะไรวะไปพักก่อน
เปลี่ยนฉลากกัน
เฮ้ยเปลี่ยนทำไมอ่ะ
แม่เรื่องนี้เขาเล่นมากี่รอบแล้วเขามาผัวอยู่ที่มึง
อ้าว ไม่บอกเขาทำไมอ่ะ
เขารู้เขาเคยดูบิ๊กเขาดูไลฟ์สดทุกวัน
เอาก็ร้องเลิกเลยรู้แล้วนี่
ก็เลิกไปเลยเขาจ่ายตังค์มาแล้วมึงเชื่อกู
ยังโอนไม่ครบ
อยากรู้จังเขาไปดูที่ไหนมาเขาขอเรื่องนี้โครงการเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูลิเกสอนหลามไง
เขาดูทุกวันเขาเป็นแฟนคลับ
เออแฟนคลับยังไงซื้อบ้านไม่ลดเลย
มึงบ้ามาเขาก็ลดให้มึงตั้งหลายแสน
ก็ลดหลายแสนนั่นแหละราคาทุน
มึงนี่พูดปากไม่ออกไม่ได้หรอก
ออกไม่ได้เลยลูกเนี่ยเอาไป คำว่าผัวอยู่ที่มึงร้องเลิกมึงเชื่อกูคนเคยดูแล้ว
อ้าวมึงแลกกูมึงตายนะ
กูยอมตาย
จริงปะเนี่ย
ไม่ตายแล้วเดี๋ยวลิเกเลิกก็ไปนั่งแดกก็ต้มกันหน้าสลอนเนี่ย ลิเกบ้าอะไรเขาตายจริงหรอไม่มีแล้ว
เฮ้ยดีเว้ย
เลิกไปเลย
เดี๋ยวกูร้องเลิกกันนะ
เลิกเลยเลิกเลย
มึงบ้าปะวะ
ไม่มีคำว่าผัวอยู่ที่กู
เดี๋ยวร้องเลิกเลย ก็แม่งเอามาก็
อ๋อ
ผัวตัวเบ้อเร่อเลยไอ้เวรเอ้ย